สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องจินนี่จ๋านะคะ นี่ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างแบบว่างมากมากไปเลยนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกล่อง ยิ่งกว่าตำนานอีก เพราะว่า <laughs> ไม่ได้แตะเลย ก็เลยจะมาเปิดกล่องแซกโซโฟนนะคะที่บ้าน สภาพคือแบบว่า น้องคือนี่เช็ดแล้วนะ แอบเช็ดแล้วดูสภาพซะก่อน นึกว่าแบบรุ่นเก่ากึกนะคะ อันนี้นะคะเป็นPrimarius นะคะ System 76 นะคะ คิดดูนะจำไม่ได้แล้ว Custom Card คือรุ่นนี้นะคะซื้อมาประมาณ
2,000 years later.
ตอนนั้นซื้อประมาณ 40,000 มั้ง แต่ว่าถ้าเป็นมือหนึ่ง อันนี้ซื้อมือสองมา ถ้าเป็นมือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 85,000 นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาปรับราคาขึ้นหรือยังนะคะ ส่วนแบบว่ามันเป็นรุ่น อะไรนี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันมีหลาย หลายหลายตัวมาก ก็เหมือนรถแต่เนาะที่แบบว่ามีเกียร์ออโต้มีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะมาประกอบ อันนี้เป็นส่วนของคอแซกนะคะ นี่ พูดแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ อันนี้นะคะ เป็นเมาส์นะคะ สภาพคือน้องแบบไม่ไหวแล้ว น้องควร น้อง <laughs> ใครปล่อยน้องลงมา ไม่ได้ น้อง อันนี้น้องชื่อยูสุนะคะเดี๋ยวไปพักเลย นี่น้องอยากออกกล้องไปลูกไปก่อน ไปจากตรงนี้ก่อน ทีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกล่องใส่ลิ้นนะคะ ลิ้นเนี่ยเป็นอะไรที่มันก็เหมือนกับ คนเล่นกีตาร์ใช่ปะ <laughs> ก็คือจะต้องเปลี่ยนสายทุกประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนแล้วแต่การใช้งาน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีหลายแบบ มีทั้งเป็นพลาสติก อันนี้เป็นยี่ห้อเรือแจ มีทั้งเป็นไม้ อันนี้เป็นเวนโดเลนนะคะ อย่ามาหวังภาษากับเรานะ คิดว่าอ่านถูกนะจ๊ะ อันนี้เป็นเบอร์3นะคะ มีให้เลือกด้วยนะคะ เหมือนกับเวลาเราไปซื้อขนมนะ ซื้อหมากฝรั่ง <laughs> ได้ปะวะ <laughs> ซื้อขนม ซื้อหมากฝรั่งแล้วก็เลือกรสชาตินะ อันนี้ถามว่ามีรสชาติหรอ ไม่มี แต่ว่ามันจะมีเสียงที่แตกต่างนะคะ อันนี้เป็นมาค่านะคะ ยี่ห้อมาค่าเป็นลิ้นแจ๊สนะคะ แล้วก็มี ไหนอะไปไหนแล้วอะไปไหนแล้ว หายไปแล้วอะเอาถุงหายไปไหนอะก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่เดิมอะเอาอยู่นี่ ก็มีตัวนี้เป็นมาค่าเหมือนกัน แต่เป็น American vintage นะคะ คือยินจะใช้อยู่ที่เบอร์ประมาณ2ครึ่งถึง3นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ และอันนี้เป็นอะไรอะลิกอจิ น่าจะอ่านแบบนี้นะ มันอ่านยากอะ เพราะไม่แน่ใจว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ มันเป็น France โอเค นะคะ ไม่รู้อ่านถูกไหมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะคะส่วนถ้าใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะก็จะเริ่มแบบลิ้นที่เบอร์2จะได้ไม่เหนื่อยมากนะเพราะว่ามันคนหัดเป่าเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนัก หนักแล้วก็เหนื่อยและตอนนี้เราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคนหัดเป่า เราจะใช้เบอร์2ครึ่งละกันเอาอันไหนดีเอาเลอแจละกันโอ้ล่วงอ่ะดูทุลักทุเลนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ได้เป่าเลยจากสภาพน้องก็คือ สงสารจังแง่ว อะไรเรายูซุน้องเหงาอ่ะ นี่ไปลูก เข้ามาอยู่ในนี้ไหมไม่เอาไป <laughs> เราประกอบแล้ว นี่เป็นเมาส์เป็นลิกาเจอร์เป็นลิ้นนะคะ อ่ะแล้วสายอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่โอเคสายอเนจอนาถมากเนื่องจาก ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะทุกอย่างแหละ <sighs> ต้องเป่าให้ดูไหมอะ <laughs> ช่วยบอกที ไม่กล้าเป่าเลยอะไม่ได้เป่ามานาน
สเกลโชว์หน่อยไล่สเกล
<laughs> ไม่เป่าออกไหมเนี่ย ลุ้นยิ่งกว่าหวยอีกนะ เขาเป่าแป้นแรกนี่แบบมีแต่ลมนี่ฮากากเลยอะเนี่ยอย่าลองก่อนทดสอบ เดี๋ยวก่อนนะ เอาสเกลอะไรดีอะ สเกลง่ายๆก่อนละกัน
เอา B flat
B flat concert เหรอ
อ่า
<laughs> ถ้า B flat ของแซกนี่แบบตาแตกแล้วนึกไม่ออก B flat concert ก็เป็น G major อะ แมวเราวิ่งหนีไปแล้วอ่ะสงสัยจะเป่าพอเกินไปอ่ะ ก็เมื่อกี้เป่าก็ยังเป่าออกอยู่ เพราะว่าอันนี้เลอแจคือลิ้นเนี่ยมี เขาเรียกอะไรอ่ะลิ้นและเมาส์เนี่ยเป็นส่วนที่แบบสำคัญมากๆเลยนะสำหรับเราคือมันขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็ ขึ้นอยู่กับเบอร์ด้วยถ้าแบบว่าอย่างเมาส์อย่างเงี้ยก็มีเบอร์ของมันเหมือนกันนะเพราะว่าเคยเป่า ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าของยี่ห้ออะไรแล้วมันเป่าค่อนข้างยากก็ กามค้างไปประมาณ 2-3 วัน <laughs> เพราะพยายามจะเป่าแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็เลยซื้อเป็นเมาส์อันนี้ชื่อเมาส์อะไรเนี่ยจำไม่ได้ละเนี่ยขนาดยี่ห้อที่ตัวเองเป่าอยู่ยังจำไม่ได้เลยอะเป็นเมาส์เมเยอร์นะคะแต่เบอร์อะไรนี่ไม่แน่ใจ ก็จะแดงๆนิดนึงนะคะคนเป่าแซกเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ก็แนะนำนะคะคนที่เพิ่งหัดเป่าก็ใช้แค่เบอร์2เบอร์2ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าใช้เบอร์บางๆก็ ดีกว่า น้องๆเป็นตัวทำลายสมาธิที่ดีมาก ร้องไม่พักเลยโยโจ โยโจ โยโจเนี่ยพอเรียกก็ไม่คุยด้วยทีนี้เราก็เลยคิดว่าเรามีอะไรจะถามปะ <laughs> อันนี้เครื่องเหรอหรือยังไง
อ๋อจะถามว่า มันจุดเด่นของเครื่องตัวเนี้ยอยู่ตรงไหน
จุดเด่นของเครื่องเหรอคือ หมายถึงว่าเสียงของมันใช่ไหม
เสียงวัสดุลายงานประกอบ
คืออันเนี้ยถ้าเดี๋ยวขอเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะจำไม่ได้แต่คือจำได้ว่ามันเป็นของฝรั่งเศสเหมือนกันแหละมั้งโรงงานผลิตอันนี้เป็นยี่ห้อพิมาเลียสนะคะเป็นยี่ห้อที่พี่โก้มิสเตอร์แซกแมนเนี่ยเป็นคนนำเข้ามานะคะก็คือ ปกติอ่ะคนเป่าแซกเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้ อะไรนะ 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 อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้ออะไรวะ <laughs> คิดไม่ออก เฮ้ยสมองไปหมดแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง คือแซกเนี่ยมันความเก่าความใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ราคาลดลงเลยจริงๆนะแต่ตอนนี้คิดไม่ออกว่ามันคือแซกยี่ห้ออะไรวะแล้วยี่ห้อนั้นก็คือหายออกไปจากหัวแล้วไม่ใช่ยามาฮ่า
ฮอนด้า
ไม่ใช่อันนั้นมอไซค์ตึกโป๊ะคือก่อนที่มันจะมีแซกโซโฟนเนี่ยตอนนั้นเคยอ่านจำได้ว่ามันจะมีเป็นฟลุตกับคลาริเนตออกมาก่อนแล้วอ๋อนี่โอเค นี่ผลิตแซกโซโฟนเนี่ยเป็นเซลเมอร์ เซลเมอร์เนี่ย คือแบบว่าบางรุ่นนี่แบบ เก่ามากคือสภาพนี่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะแต่ว่าตัวละแบบแสนกว่าบาท200,000อะไรอย่างเงี้ยก็มีคือสภาพแบบสีอันเนี้ยคืออย่างของเราอย่างเงี้ยอะมันก็มีรอยตามการใช้งานใช่ปะสีมันก็มีหลุดมีรอยขีดข่วนนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความที่แบบว่าไม่รักษาด้วย <laughs> มันก็จะมีรอยตามเนี่ยนะ แล้วแต่ว่าอันนั้นนะคือมันอ่ะเนี่ยคือรอยที่แบบว่าสีไปหมดแล้วกลับมาที่อันนี้ <laughs> กลับมาที่อันนี้ <laughs> คืออันเนี้ยลักษณะเสียงเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันอันนี้รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่ามันเป็น big bell มั้งเพราะว่า bell มันค่อนข้างจะกว้างนิดนึงปากมันจะกว้างมันจะไม่เหมือนพวก ยามาฮ่าเนี่ยมันจะมีทรงเล็กกว่า bell มันจะแคบกว่านี้ คือไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าจากความรู้สึกคือพอ bell มันกว้างใช่ไหมก็เลยเสียงเบสหรือว่าเสียงโทนต่ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนาแบบว่า มันจะหนากว่าทั่วๆไปอ่ะแบบ มันจะกว้างกว่าให้ความรู้สึกกว้างกว่าแต่ตัวเนี้ยมัน System 76เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่เสียงพุ่งไปข้างหน้าด้วยอ่ะทีนี้จากการที่ฟังเป่าคือแบบว่า มันแย่มาก <laughs> ไม่เป่ามันนานอ่ะ เดี๋ยวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำ challenge ให้ตัวเองนะคะเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ทุกอย่างก็โดนปิดนะคะโควิดนะคะก็เลยเดี๋ยว จะซ้อมพยายามซ้อมอาทิตย์ละ1เพลงแล้วกันแล้วก็มาอัดให้ทุกๆคนดูนะคะว่า เราจะ ทำ <laughs> เขาเรียกอะไรทำผลงานให้คุ้มกับมูลค่าของแซกโซโฟนที่เรามีอยู่หรือเปล่าแต่น้องอ่ะก็จะมีรอยรั่วตาม เขาเรียกอะไรนะนวมเสียงรั่วนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบมีผลต่อการใช้งานนะคะตอนนี้ จริงมันก็ควรจะเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ว่ามันต้องรอนานนะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะซ้อมเท่าที่เราจะทำได้ละกันเดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่า <laughs> หลังจากนี้จะเป่าเป็นเด็กอนุบาลอยู่ไหมนะอาทิตย์หน้าเจอกันตามนั้น bye bye ยังไงฝากกด Subscribe กดติดตามช่องจีนี่จ๋าด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ ใครมีคำถามหรือว่ามีความรู้อะไรก็มาแชร์กันด้วยนะเพราะว่านี่ก็คือแบบ ไม่ได้จับเลยนะคะหรือใครที่มีความชอบหรือมีความรู้มากกว่าเรานะเพราะเราไม่มีความรู้เลยนะเพราะเมื่อกี้ก็เปิด Google นะฝากด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย